ท้ายกันสักเหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรี รถกู้ชีพของท้องถิ่นฝ่าไฟแดง และทำให้รถทางตรงที่ได้สัญญาณไฟเขียวเขาเบรกกระทันหัน และมาเกิดภาพนี้ขึ้น
ค่ะ
โอ้โห
5 คันรวดเลยนะคะคุณผู้ชมอุบัติเหตุเนี่ยเกิดบริเวณถนนสาย 304 ใช่ค่ะและอุบัติเหตุนี้มีคนเจ็บติดอยู่ในรถด้วย2คนเป็นถนนสาย304พนมสารคามมุ่งหน้าเข้ากบินบุรีมันเป็นสี่แยกไฟแดงค่ะก็อย่างที่ผู้ชมเห็นในภาพวงจรปิดคือมันไฟแดงนะคะทางตรงเนี่ยเป็นไฟเขียวดังนั้นรถที่มาทางตรงกำลังเคลื่อนตัวออกจากแยกปรากฏมีรถท้ายรถกู้ชีพของอบต.ฝ่าไฟแดง
304ถนนเส้นหลักเลย
พอฝ่าไฟแดงทางตรงเขาก็ต้องเบรกกันเนี่ยค่ะ แล้วสุดท้าย10 ล้อซึ่งบรรทุกข้าวสาลีมาเบรกไม่อยู่
นั่น
ชนเข้ากับกระบะแล้วชนต่อกันไปเป็นทอดๆเห็นไหมคะรถกู้ชีพ
เป็นรถกู้ชีพของใครต้องบอกสักนิดหนึ่ง
อบต.ค่ะอบต.แห่งหนึ่ง
นี่ กู้ชีพโดนบ้างนะ ก่อนหน้าเวลาใครขวางกู้ชีพกู้ภัยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ คุณฝ่าไฟอย่างนี้ไม่ได้ น่ากลัวจริงๆบาดเจ็บ2คนขอให้ปลอดภัย 6:20 น.เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ